กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นการไลฟ์นะครับให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ partner ต่างๆสำนักสื่อต่างๆนะครับและผู้ที่สนใจในสถานการณ์นะครับที่เกิดขึ้นกับ Zipmex นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีประเด็นทั้งหมดนะครับ5ประเด็นนะครับที่ตั้งใจจะมาตอบคำถามนะครับให้กับทุกท่านเพื่อให้ความ มีความกระจ่างเกิดขึ้นนะครับขออนุญาตไปทีละประเด็นนะครับ ประเด็นที่1นะครับประเด็นแรกนะครับเรื่องของความคืบหน้าในการลงทุนนะครับ ตามที่เมื่อวานนะครับได้มีการประกาศถึงความคืบหน้านะครับด้าน การลงทุนนั้นขอเรียนให้ท่านทราบว่าขณะนี้นะครับเราได้มีการลงนาม MOU เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับก็จะมีการตรวจสอบสถานะหรือที่เรียกว่าการทำ due diligence ต่อในลำดับต่อไปนะครับเพื่อให้เกิดการลงทุนเข้ามาในบริษัทเกิดขึ้นนะครับ ความสำคัญนะครับของMOU นะครับซึ่งก็คือ Memorandum of Understanding นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับสำหรับทั้งสองฝ่ายนะครับนี่ก็มีหลายฝ่ายนะครับในการเริ่มพิจารณาข้อตกลงระหว่างกันและกันนะครับ ทาง Zipmex นะครับก็จะมีการแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับถึงสถานะการเจรจาดังกล่าวเป็นตามลำดับต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมขออนุญาตแจ้งนะครับให้ทุกท่านทราบถึงความคืบหน้าและไทม์ไลน์ที่ชัดเจนนะครับเรื่อยๆนะครับและการกลับมาให้บริการอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งของ Zipmex นะครับ ผมนะครับและบริษัทนะครับก็กราบขออภัยทุกท่านนะครับหากเรายังไม่สามารถให้ความกระจ่างบางประการหรือเปิดเผยข้อมูลบางสิ่งบางอย่างได้นะครับเพราะเนื่องจากที่เรามีการติดข้อกำหนดห้ามเปิดเผยข้อมูลทางกฎหมายนะครับกับคนที่เราได้ลงนามกันไปแล้วในต่างๆนะครับ ประเด็นที่2ครับก็คือเรื่องของ การประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐนะครับ จากสถานการณ์ล่าสุดนะครับผมขออนุญาตเรียนให้ทุกท่านทราบอีกครั้งนะครับว่า Zipmex ครับก็มีการชี้แจงสถานการณ์นะครับกับสำนักงานกลต.อย่างต่อเนื่องนะครับทั้งโดยวาจาและก็การส่งเอกสารชี้แจงนะครับรวมถึงได้รับการติดต่อประสานงานจากหน่วยงานภาครัฐนะครับเพื่อที่ให้ข้อมูลที่ถูกต้องและอย่างโปร่งใสโดยตลอดนะครับ เราขอยืนยันนะครับว่าเราดำเนินการทุกอย่างอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมาต่อทุกท่านตามที่เราได้สัญญาไว้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับบริษัทก็ได้รับทราบถึงความเคลื่อนไหวของกลุ่มลูกค้าที่ได้เดินทางนะครับไปที่สำนักงานกองบังคับ การตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับทางผมและบริษัทก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่อย่างใดนะครับโดยทางบริษัทก็มีการส่งตัวแทนเข้าไปรับทราบไป คำถามจากทุกท่านนะครับและในวันนี้นะครับผมก็ตั้งใจที่จะมา ชี้แจง ข้อมูลเพื่อคลายความกังวลให้แก่ลูกค้านะครับในบางประเด็นสำคัญที่ผมสามารถพูดได้ในขณะนี้นะครับ ประเด็นที่3นะครับก็คือการคลายข้อกังวลของลูกค้านะครับคือเพื่อคลายความกังวลของทุกท่าน และเพื่อความโปร่งใสในการแก้ไขสถานการณ์นี้นะครับผมขอชี้แจงประเด็นต่างๆจากคำถามวันนี้นะครับดังต่อไปนี้ หนึ่งนะครับคือปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่าง Zipmex นะครับและ Babel Finance และ Celsius นะครับหลายท่านนะครับมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการฝากสินทรัพย์ดิจิทัลของ Zipmex ใน Babel Finance และใน Celsius นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการทำธุรกรรมลำดับเวลาไทม์ไลน์ของการทำธุรกรรมต่างๆนะครับและเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับผมขออนุญาตเริ่มชี้แจงระดับเหตุการณ์นะครับเพื่อจะได้มีความเข้าใจนะครับตรงกัน คือ Zipmex ครับได้มีการทำฝากสินทรัพย์ดิจิทัลไว้กับ Babel Finance และ Celsius นะครับตั้งแต่เริ่มให้บริการ ZipUp Plus นะครับซึ่งก็เกิดขึ้นประมาณกลางช่วงกลางปีนี้นะครับ จนเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนนะครับ Celsius นะครับได้มีการระงับการถอนจากแพลตฟอร์มนะครับทันทีที่ทาง Zipmex ทราบข่าวนี้นะครับเราก็ได้มีการประสานนะครับไปหาทาง Celsius เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางบริษัทนะครับก็ได้มีการพิจารณาแล้วนะครับว่างบดุลของทางบริษัท Zipmex ในขณะนั้นนะครับสามารถรองรับการสูญเสียที่เกิดขึ้นได้ ง่ายๆนะครับก็คือว่า Zipmex นะครับเราสามารถยอมรับภาระขาดทุนนี้ครับด้วยงบของทางบริษัทเองได้นะครับแล้วก็รับแทนลูกค้าเองได้นะครับ ในกรณีของ Babel Finance นะครับที่ได้มีการระงับการถอนซึ่งตอนนี้ทาง Babel Finance ก็ยังไม่ได้มีการยื่นล้มละลายอะไรทั้งสิ้นนะครับเราก็ยังมีการพูดคุยอยู่ปัจจุบันนะครับแต่อย่างใดก็ตามนะครับเมื่อมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ทาง Zipmex นะครับก็มีการประสานงานและติดต่อกับทาง Babel Finance นะครับตลอดนะครับ และตอนนี้เราก็ได้ตัดสินใจนะครับและก็ได้ดำเนินทางเรื่องคดีความทางกฎหมายกับ Babel Finance แล้วครับ ทั้งนี้นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Babel Finance นะครับคือเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับไม่ได้ส่งผลกระทบอย่าง นัยสำคัญต่อ Zipmex เลยนะครับเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้ล้มละลายเราก็พูดคุยกับเขามาตลอดนะครับ ตอนนั้นนะครับก็เป็นเหตุผลที่เรายังสามารถดำเนินธุรกิจกิจการไปได้ตามปกติมาโดยตลอดนะครับ จนกระทั่งเมื่อวันพุธที่แล้วนะครับซึ่งก็คือวันที่ 20 กรกฎาคม ผลของการเจรจานะครับได้เป็นไปในเชิงลบนะครับทางบริษัทพอทราบว่าผลของการเจรจาเนี่ยไปในทิศทางไม่ดีแล้วเราก็ได้มีการแจ้งสำนักงานกลต.และแถลงการให้ลูกค้าภายในวันนั้นโดยทันทีเลยครับซึ่งก็คือวันพุธที่แล้วนะครับ โดยจะขอเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับว่า รูปแบบของการที่เราทำธุรกรรมระหว่าง Zipmex กับ Celsius และ Babel เนี่ยครับเป็นไปในรูปแบบของการฝากนะครับไม่ใช่การลงทุนนะครับก็คือเป็นการที่ฝากอย่างเดียวนะครับ ประเด็นที่4นะครับก็คือการให้บริการและอนาคตของ CMT เพราะว่าก็มีลูกค้าหลายท่านก็ถามมาเรื่องนี้นะครับ เช่นเดียวกับสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆนะครับคือ CMT และมูลค่าของ CMT นะครับก็ได้รับผลกระทบจากหลายปัจจัยนะครับรวมถึงสภาวะของเศรษฐกิจโลกและตลาดคริปโตที่กำลังอยู่ในขาลงนะครับ CMT ในฐานะที่เป็น native token ของ Zipmex นะครับก็ยังมี use case นะครับเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยบริษัทยังคงมี ecosystem ระบบนิเวศนะครับอย่างเช่น Zip World นะครับ Zip Card ที่อยู่ต่างประเทศครับอยู่ตลอดเวลานะครับ ในฐานะเรื่องของตัว Exchange นะครับขณะนี้นะครับเราได้นำหลายเหรียญนะครับกลับขึ้นมาซื้อขายได้ตามปกติแล้วนะครับและภายในอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ และก็ได้มีการอนุมัติให้มีการถอนผ่าน Trade Wallet ได้ตามปกตินะครับ ผมขออนุญาตเรียนทุกท่านให้ทราบอีกทีกันนะครับว่าบริการและสินทรัพย์ใน Trade Wallet ของทุกท่านก็ยังใช้ได้อยู่ปกตินะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่4นะครับ คือขณะนี้ครับเราอยู่ระหว่างการเร่ง จัดทำศูนย์ให้บริการฮอตไลน์นะครับเพื่อให้การช่วยเหลือลูกค้าทุกท่านนะครับโดยเราก็มีการคาดว่าจะเสร็จภายในอาทิตย์นี้นะครับ วันและเวลาที่เราจะให้บริการนะครับเราก็จะประกาศให้ทุกท่านทราบในช่องทาง ต่างๆของบริษัทต่อไปนะครับ ผมและบริษัทนะครับทุกคนก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านสำหรับกำลังใจนะครับและที่ให้สนับสนุนที่ดีมาตลอด และเช่นเคยนะครับผมก็ยังจะโปร่งใสนะครับแล้วก็จะอัปเดตสถานการณ์และความคืบหน้าให้ทุกท่านเป็นระยะนะครับและประเด็นสุดท้ายนะครับ เป็นสิ่งที่ผมก็อยากจะกล่าวถึงนะครับให้กับลูกค้าทุกท่านสื่อทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับว่า ผมบริษัทนะครับก็ขอชี้แจงให้ทุกท่านลูกค้าทุกท่านทราบ ว่าทาง Zipmex ครับกำลังเร่งดำเนินการเพื่อนำสินทรัพย์มาคืนให้แก่ทุกท่านโดยอย่างเร่งด่วนนะครับ ทางผมและบริษัท ก็จะมีการรายงานสถานการณ์ให้ทุกท่านทราบตลอดเวลานะครับทั้งในเรื่องของการดำเนินคดีความนะครับคดีกฎหมายกับ Babel Finance และ Celsius และในเรื่องที่เกี่ยวกับการลงทุนในบริษัทนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตแถลงแค่นี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ